สวัสดีค่ะมากินข้าวเป็ดพะโล้นะคะวันนี้เราก็มีเป็ดพะโล้นะคะราดข้าวจานเดียวนะคะของเราจะเป็นเกี่ยวกับราดข้าวจานเดียววันนี้เราราดข้าวด้วย เป็ดพะโล้นะคะไม่มีผักเลยนะคะมากินเฉยๆนะคะนี่นะคะมีเนื้อเป็ดนะคะ เนื้อเป็ดนะคะมากินกันได้ค่ะง่ายๆ ไม่ต้องเยอะ กินแค่นี้เราก็อร่อยแล้ว นี่เนื้อเป็ดนะคะ ไม่ใช่เนื้อไก่ กินกัน ของอร่อยมีแค่นี้แหละค่ะ อืม ข้าวราดเป็ดพะโล้อร่อยขนาดนี้นะ กินไปเรื่อยๆนะคะ ใส่เอาเราซื้อมาเป็ดพะโล้ซื้อมาใส่บาตรค่ะ แล้วก็แบ่ง แล้วแบ่งเอาไว้ทาน ทานเอง ด้วยนะคะแบ่งครึ่งหนึ่งค่ะ ใส่บาตร ก็กินง่ายดีนะ น้ำจิ้มก็โรยไปแล้วนะคะกินแบบนี้แหละค่ะชอบกินแบบนี้ง่ายๆนะคะไม่ต้องมีผักหรอก วันนี้กินข้าวนะคะเป็ดพะโล้ เราฉีกเนื้อเอาไว้ค่ะ ตรงเนื้อเนี่ยมีแต่เนื้อนะคะ นี่นะคะ ชอบกินแบบในหนัง หนังแบบนี้อร่อย เป็ดไปแล้วเราจะซื้อเจ้าประจำค่ะ แบบนี้ง่ายๆนะคะ ข้าวราดจานเดียวเป็ดพะโล้ค่ะ ต้มน้ำไว้ค่ะก็กินน้ำขิง มีน้ำขิงนะคะเป็นขิงที่เขาทำ สำเร็จแล้วนะคะเป็นขิงที่เขาตากแห้งเหมือนกับชา ยังไม่ลองกินนะคะเขาบอกว่า กินแล้วมันรู้สึกดี เหมือนกับสมุนไพรเลยแหละค่ะ คนเราต้องมี รักสุขภาพตัวเองด้วย อร่อยนะยัง ชอบกินลาบแบบนี้นะคะเออลาบแบบนี้ชอบ กินแบบไม่ต้องจัดเตรียมอะไรมากนะคะ ไม่ไม่ต้องหรูหรา อยากกินแบบไหนก็แบบนั้นนะคะ เนี่ย เป็นคนแบบว่าง่ายๆมากเลยค่ะเวลากินอะไรก็แล้วแต่จัดราดจัดราดจะมีไข่ต้มใบเดียวนะคะเราก็กินได้ออกสื่อได้นะคะขอให้เราได้กินใช่ไหมให้ได้ได้อิ่มท้องนะคะ อร่อยไม่ต้องบอก อืมอร่อยอร่อย ถึงจะไม่หรูหราแต่เราก็อร่อยสำหรับเรา เป็นน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อย ต้มน้ำเอาไว้นะคะจะกินชา กินชาขิงค่ะ โอเคนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจบ๊ายบายไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ